สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะวันนี้มาทักทายพี่น้องกับเมนูส้มตำผักหลายๆมาเด้อค่ะเด้อ ก็เลยยายเพ็ญกะกราบขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ ส้มตำแก้เมื่อยค่ะทุกคน ยายเพ็ญน่ะตั้งแต่ตื่นเลยค่ะทำความสะอาดรอบบ้านค่ะทุกคนค่ะทั้งกวาดทั้งอ่าเอาน้ำฉีดล้างค่ะล้างฝุ่นนะคะทุกคนค่ะสามียายเพ็ญก็ตัดหญ้าเนาะรอบบ้านเลยค่ะเมื่อยแอเลย <laughs> ได้เมนูนี่เนาะค่ะเนาะ <laughs> ส้มตำนี่นะคะทุกคนส้มตำขนมจีนเนาะค่ะเนาะผักยายเพ็ญกะสิมีนี่แหละค่ะผักกาดแล้วก็มะเขือสีม่วงล่ะค่ะนัวๆขออนุญาตเด้อค่ะเด้อขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะมีแคบหมูพร้อมเนาะค่ะเนาะแคบหมูยายเพ็ญอ่ะซื้อมาแต่คุณละค่ะบุรีรัมย์ค่ะ ถุงใหญ่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ยทุกคนเมื่อยแอเรียเลย ฝุ่น ฝุ่นหลายค่ะทุกคนค่ะ ฝุ่นหลายล่ะที่นี่อ่ะมันบ่เป็นตาอยู่ค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญอ่ะทำความสะอาดยายเพ็ญกับปิดเนาะปิด จมูกนะคะที่นี่ไมเกรนคืนเนี่ยปวดหัวข้างนี่ค่ะทุกคนค่ะเนี่ย เบิ่งว่าส้มตำมันสิสวงบ่เนาะค่ะเนาะขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ อืม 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 กรอบมากค่ะ หมู่บ้าน ก็กลับมาค่ำๆเนาะ ยายเพ็ญก็เลยได้มาทักทายกับพี่กับน้องค่ำนั่นแหละค่ะเพราะว่า มาฮอดก็ มาเห็นน้องเอาข้าวขึ้นเล้าพอดีค่ะ อืม มากิน ปวดได้หลายชั่วโมงเลยค่ะทุกคนสิลงง่ายบ่ เป็นอยู่เรื่อยค่ะ มื้อนี้เป็นเพราะปิดจมูกโดน ประกอบกับฝุ่นหลายค่ะ เลยเฮ็ดให้ยายเพ็ญน่ะ ไมเกรนขึ้นเนาะค่ะเนาะ สามียายเพ็ญนั่งอยู่ด้านหน้าพู้น เป็นอย่างนี้อ่ะ วุ่นวายแต่เช้าๆเราก็ตัดหญ้าอืม ทีนี้ตัดหญ้าแล้วเราก็ไปเฮ็ด อยู่ข้างในโรงรถเนาะ เราก็ไปเอาอ่า เอารถออกมาล้างค่ะบ่ว่าจะเป็นรถจักรยานของหลานบ่ว่าสิเป็นรถตัดหญ้าเนาะล้างหมดแล้วก็กวาดนะคะทุกคนค่ะเพราะว่ามันมี ฝุ่นละอองเข้าเนาะปลิวเข้าไปค่ะ เอะอะก็เอิ้นยายเพ็ญ <laughs> เอะอะก็เอิ้นยายเพ็ญก็ค่ายากกับทางพี่เนาะค่ะเนาะอุ้ยเอาไปเอามายายเพ็ญก็เลยไมเกรนขึ้นค่ะทุกคน <laughs> ลำพัง ปิดจมูกโดนๆนี่ก็ เอ่อ ไมเกรนก็ขึ้นอยู่แล้วเลยค่ะทุกคนยายเพ็ญน่ะเพราะว่า เป็นเป็นมาโดนแล้วนะคะ อืมถ้ามีเรื่องเครียดนิดๆหน่อยก็อืมเอาล่ะขึ้นเลย อืม นัวมากเลยค่ะทุกคน นี่ก็ใกล้ปีใหม่เขามาแล้วเนาะ เรียงไปเที่ยวยายเพ็ญเนี่ยจะเป็นจังใดค่ะทุกคนค่ะก็ไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย มันสิได้ไปบ่ มาจ่อจันกับอ่า ปลายเดือนเลยค่ะมาที่ ช่วงวันที่ อ่ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดพอดีเนาะ อ่าอยู่ในช่วงที่สามียายเพ็ญก็จะได้ อ่ายากกับเรื่องวีซ่านะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวที่นี่ก็ไม่รู้ว่า เพราะว่ามันจะครบปีแล้วนะคะไม่รู้ว่า วีซ่าใหม่สิออกยามใดเนาะค่ะเนาะค่ะ เนี่ยก็ลุ้นอีกแล้วค่ะทุกคนว่าสิได้ไปใส่มาใส่บ่ค่ะ ถ้าบ่ได้ไป ก็อาจจะเป็นหลังปีใหม่ อืม เพราะว่า ช่วงที่ต่อเนาะ มันเป็นช่วงที่จ่อจันกับปีใหม่นะคะ อืม นัวมากค่ะทุกคนค่ะ กรอบมาก เสียงกินดังแน่เลยค่ะเด้อ <laughs> มันจังแซ่บนะค่ะเนาะ <laughs> อืมลงง่ายบ่เนาะไมเกรนยายเพ็ญ เฮ็ดแต่แต่เช้าๆเลยค่ะทุกคนค่ะสามีจะเป็นกับตัดหญ้าเนาะจะเป็นกับทำความสะอาด เฮ็ดกับ อ่า ลูกกับหลาน สามีจะเป็นกับเฮ็ดอยู่ชวนน้ำคุณ เฮ็ดช่วยกันหมดเฮียนน่ะค่ะทุกคนค่ะ อืม นัวมากค่ะทุกคน แก้เมื่อยแก้ <laughs> ปวดหัวไมเกรนเนาะค่ะเนาะ <laughs> นัวนัวนัว มันยังโกโก้ มันยังลูก หืม เป็นวันตากแดด ออกจากหันก็อาบน้ำให้หมาน้ำค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่า อ่าหมอให้อาบอาทิตย์ละสองครั้งเนาะ เป็นน้ำยาที่ อ่าคุณหมอให้มาอาบโดยโดยตรงนะคะ เบิ่งว่าเพิ่นสิดีขึ้นบ่ โกโก้น่ะ เป็นหัวตะเริ่มแต่ว่าโซดา เป็นเนี่ยเป็นมาได้พักหนึ่งแล้วค่ะ บรรยากาศ เลี้ยวเขาเลี้ยวน้ำเงียบค่ะทุกคนค่ะเงียบแล้ว ก่อนหน้านี้เนาะ แต่ทีนี้เสียงรถรถเกี่ยวเขารถแลน รถเข็นเขาคุณเสีย ดังสนั่นหวั่นไหว ตอนนี้บรรยากาศเงียบ ค่ะ นะมองไปรอบๆบ้านกัน บ่มีสีเขียวแล้วค่ะทุกคนค่ะมีแต่ตอเฟียงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าน้ำก็ยังหลายคือเก่าล่ะค่ะ อีกจักหน่อยก็สิได้จับปลาขอนเนาะค่ะเนาะ <laughs> สมัยก่อนเนาะจับปลาขอนอ่ะ อ่า ในช่วงที่ยังบ่ได้เกี่ยวข้าวแต่แต่ว่าปีนี้บ่แม่นค่ะทุกคนค่ะสิได้จับปลาขอนหลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> เพราะว่า น้ำหลายนะบ่ว่าแต่หน้าไผค่ะทุกคนค่ะน้ำหลายมากค่ะ บ่มั่นใจว่า ปีใหม่ก็สิได้จับบ่เนาะค่ะเนาะเพราะมันเยอะค่ะทุกคนค่ะน้ำ อืม มีแห้ง ลุ่มตลอดเวลาค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวแดดเดี๋ยวบด นัวนัวนัว ลมวีวี ปลาก็จะลงหลุมเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญเฮ็ดเผ็ดพอดีค่ะ เผ็ดยายเพ็ญบ่เฮ็ดเผ็ดมากเนาะค่ะเนาะสุดนี่ ลุ้นเนาะค่ะเนาะ ลุ้นว่า สิได้ไปเที่ยวต่างประเทศบ่ค่ะทุกคน ยายเพ็ญว่า ย่านบ่ทัน กันนะคะทุกคนค่ะ กับ วีซ่าสามียายเพ็ญออกเนาะค่ะเนาะ ฝรั่งมาอยู่บ้านเฮาก็ต้องต่อวีซ่าซุปี แล้วก็ต้องรายงาน ตัวทุกๆสามเดือนเนาะ อืมทุกคนกินเพลินก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียว <laughs> กินแบบ บ่สบตา เอฟ ซี เลยเนาะก่อนเนาะ <laughs> เมื่อยค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเป็นเมื่อยค่ะมื้อนี้ เมื่อยแล้วก็ อ่าไมเกรนขึ้นค่ะ อืมทุกคนมีแฮงค่ะ <laughs> คลิปก็สิยาวแล้วเนาะค่ะเนาะ อย่าเป็นกลับมาทักทายกับพี่กับน้องกับนี่เด้อค่ะเด้อค่ะกับเมนูนี่แหละค่ะส้มตำนะคะทุกคนค่ะส้มตำขนมจีนแคบหมูเนาะค่ะเนาะผักหลายๆนะคะแซ่บนัวค่ะ หวังว่าไม่เกณฑ์สิลงเนาะค่ะเนาะ <laughs> คลิปหน้าพอกันไหมยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ